สบายดีพี่น้อง
แต่ก็เมื่อกินกันทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อกินอีกกินแล้วสามจานมันพอบ่อิ่ม
สามจานน่ะยังบ่พอค่ายถือใส่ถุง
จึงมากินอีก
ห่อ ตัวบัดสามจานพุติเฮ้ย
เออ
ป้า
ยังหิวข้าวเฮ้ยจังสั่นต้องเข้าใจ
เอาไปให้ปกมันเลย
สบายดียามมืดๆพี่น้องเอ้ย
อืม บ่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 
บ่ให้มัน
แม่น้องยุลิ
จานหนึ่งก็มีแห้ง
เห็ดข้าวปุ้นขายน้ำบัดเบิดของหมอทอไข่หำนี่มื้อเช้านี่นะ บอกแล้วว่าน้ำน้อย
หมอสำนี้เออ
น้ำน้อย
น้ำน้อย
มื้อเช้านี่ฮะว่าเฮ้ยเปลี่ยนหมอนะหมอใหญ่บัดเอาไปบันล่ะเพิ่นว่า
เอ้ยไปจิบเอาธงมาไปให้ตักน้ำกัน
เอาไปแล้ว มันมันบูดมัน
เอาไปสังเวียนแล้วว่าซะ
ปะเลยเออ
บ่มีหมอ
หามันกินถ้วยเดียวพอมีแห้ง
เอาไปขายเบิดหาโลหนึ่งน้ำบัดเบิดยังเหลืออีกหกโล
น้ำเบิด ก็เลย
อืม
มาเห็ดอีกรอบสองรอบสามเลย
สาม
แม่น
มาเห็ดรอบสามหมอที่สาม
มื้อเช้านี่หมอหนึ่ง
มากิน เออ
มื้อวานนี่หมอใหญ่หนึ่ง
หมอหนึ่ง อืมหมอเมื่อวานนี่หมอใหญ่
นี่ตอนแรงพี่น้องเอ้ย
อืม วันนี้รอบแรก
ขายบ่เบิดมานอนมือก่ายหน้าผาก
แซ่บไปนี่น้ำยาน่ะ
กินอืม
มือไก่ละพะ
มานอนมือก่ายหน้าผากเยือดป้าเมา ป้าเมาแล้วมาสิซอยสองร้อยบ่
บ่แม่นนอนอยู่เฮือนเพิ่นเพิ่นอัดเสียงมา
อืม
ยายเพิ่นว่า น้ำข้าวปุ้นบูดเมื่อวานนี่เพิ่นว่า
<laughs>
ยายข้าวปุ้นเรือหาลูเห็ดอะไรยาย พันเบาะเพิ่นว่า
อืมชวนพันแล้ว
อืม
หรือเห็ดน้ำเพิ่นว่า
อืม
อืม
นอนมือกายน่ะผากอยู่นี่เพิ่นว่า
ก็
บ่ได้ฮอดอีหยัง ได้แต่ทึน
<laughs> บ่ได้หยังได้แต่ทึนบ่สองลบสามลบ
อืมได้แต่ทึนเท่าได้ลบนะ
ได้แต่ทึนพี่น้องเพิ่นขายเบิดหาโลดได้
ถ้าเอาไปพูดมันพอเลย
ไปให้ปกเป็กเลย
ทึน
เออ
อันนี้กำไรมัน
พอมีแห้งเด้อถ้ามันน่ะสิให้ข้างหลัง
เอออันนี้เห็นกำไรมันอันนี้
ป้าเมาเลยว่าเอามาป้าเมาสิซอยสองร้อย
อิ่มอยู่บ่ มาตาเอาให้
สาวแพงก็เห็นหมูเมื่อยหลายรอบเนาะสาวแพงก็ซอยสองโลสาวกว่าพัน
แถม แถมแถมตัวเองก็ซัดสามจาน
เออ
เช้ามากินอีกนี่เนี่ย
ขายน้ำกินน้ำอิ่มน้ำสำลาน
เช้ามากินอีกเนี่ย เช้ามากินอีกนี่ได้พักพอ
ห่อ ห่อเอาสมพักเขาอีกเอาบดกระปุก
แล้วเราดูสอนเลย
เออ
เขาไปเบิ่งยายเอากระปุกสมพักไว้อยู่ใช่ไหมไปเบิ่งอยู่กระซ้ำเห็นแล้วแง่งอยู่
บอกว่าบุญสนน้ำสมฟักนะบอกสนมาแกงเอาไหมเอาหมดแล้วอ่ะ
เอาหอยกระปุก
บ่
สมมติกูแจ้ไว้เพิ่นไว้
ฮาว่าเธอเอาอันฮาว่าแต่งเอาเด้อสมพักไปแล้วบ่อยากสนไปได้ดอกสมพักปัดไปเบิ่งยายอ่อน
เออ
กระปุกสมพักไว้ใส่ว่าสิเอาไปเข้าตู้เย็น ไปเบิ่งไปเห็นกระซ้ำแล้วแง่งเหือว่าเอาเบิด
เออเห็นแต่กระปุกเปล่า
เออ
สมพักก็หมัก หมักก็ได้อันสมพักก็ได้
เออ
หมักหมัก
เป็นมันมันสมโออยู่หรือว่าพอดี
ผู้ดีผู้ดี
เออเออพอดีสะ
ดีแล้วคงใส่ตู้เย็นแล้ว
ขั้น
มื้อวานนี่มันยัง
มาหมักคอยก็ยังขั้นกินเองได้
อืม
ขั้นที่กระปุกบางใหญ่บางใหญ่คือเจ้าเห็นนั่นแหละ
อืม
มื้อวานนี่เฮาอันเฮ็ดน่ะมันยังคิวเนาะ
ขั้นกินนะ อืมหมักกินเขาน่ะหมักกินแบบนี้เขานะ
สบายดีเนาะพี่น้อง
เอาหมด
แซ่บ ปนวนจะกินอิ่มอยู่
อิ่มแล้ว
อ้าวป้านวลก็ห่อบ่น่ะ
กินอิ่มได้บ่ต้องเกรงใจ
แม่
ป้า
เอาไปให้โป๊กอะนะ
ทั้งกินทั้งห่อ
ห่อ ทั้งกินทั้งห่อ
ไปคุ้มคุ้มงานนี้ไป
ขอให้ป้าเมาเจริญรุ่งเรืองเด้
เออคุ้ม
เมื่อเมื่อเมื่อ
อ
ขอบใจนะยาย
สาธ
เออขอบใจเด้อผู้
ขอบุใจเด้อป้าเมา
ปังเด้
ขอบใจเด้อผู้เห็ด
อ
เออ
แม่ยุริเห็ดให้มาสู่กิน
ขอบใจนะยายขอบใจเด้อป้าเมาโดยเฉพาะป้าเมาสุขสันต์
จ้าจ้า จ้าจ้า
โดย
วันเกิดย้อนหลัง
จ้า
รวยๆเฮงๆเด้องานเขารัวๆยอดวิวรัวๆ
สาธุ นะ โอ้ยไปไปลูกว่านี่นางเกือบมืดอยู่แหละ
ทางนี้ภายในท้องน้ำอ้าน้องแพรว
เออ
แม่ใหญ่บ่
แม่ยุริ
แม่ใหญ่บ่หาบ่ลูก
ฝากไปให้ร้านแม่ไอ้หานนั่น
แม่ใหญ่บ่หาบ่
ไอ้หานอยู่หน้ามันสิได้แหละ นั่งนั่งเอาธงมาฝากไปให้ไอ้หานก่อน
ไปแม่ร้อย
เอาลูกไปเอามาก่อนลูก
น้องหามลืมน้องหาม
มันแห้งหายแต่มือหมูกระทะปู
เออเดี๋ยวเครียดอีกบ่
เครียดอีกแล้ว
เออ เพิ่นคือสิบ่กินผักอะเนาะ
กิน
หมักกินผักเนาะเพิ่นเนาะ
กินเอาเอาสามคนเลย เอาสาม
ถุงใหญ่แล้วนะ
สาวแพงสิเขาไปห้องทองกับพี่น้องห้องทองแล้วจะสิแกงหน่อไม้
โอ้ยจะเห็ดในใดดิ
อันกับหน่อไม้น่ะบ่เละบ่ลามันกินยามใดมันบ่จุใจ ซื้อมาอีกเลย
อืมกินคนละถ้วยก็ไม่แห้ง
แพรว่ากินแล้วลูก กินแล้วบ่ อืม บาดนี้ไปเบิ่ง ไปเบิ่งทางอีหละ ป้าอาบน้ำแล้วล่ะลูก
เขาบอกไม่เหมือนเขาบอกสอง
อืมอาบน้ำคือบ่อยากเกี่ยงปานใดเข่านี่ยังเข่าดังลูกนะเฮ้ย ฟ้าตะโปดอยู่นะ นานมันเข่าดังลูกนะ มดเอ้ยแซ่บบ่ลูก สาแพงทอด ไข่เจียวไข่ให้น้องบอสกับอีหลา อีหลาขันอยากขับปุ่นกินไหนได้มันบ่เผ็ด
อยาก
เบิ่งการ์ตูนน้องบูม เออเออน้องบอส นั่งต้มหน่อไม้พี่น้อง ตอนนี้กำลังแกงพี่น้องแกงหน่อไม้ สุกแล้ว ปรุงแล้วแหละพี่น้องสาวแพงปรุงการ มีปลาแดก เป็งนัวแล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ตำอันตำข้าวเบื่อใส่ยะนางเขียว ท้ายสุดสุดท้าย ท้ายสุดสุดท้ายก็ตามไปด้วยผักขา หอมเลยพี่น้อง หอมแล้วหอมแล้ว โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกัน
ไม่
โง่ว่าทางนี้ อีหลาจัดขนมโอ้ จัดเป็นจัดงามอีก ปลาจัดจัดไว้ขายหรือจัดไว้กินเหรอ จัดไว้ขายหรือจัดไว้กิน
จะไปใช้กระบะจ้าอะไรกิน
ร่วมกันทั้งขายทั้งกิน
ยาข้าวเมื่อก็เด้อ
มาม่าเอาไปกินข้าวตีแล้วเลยนะ
ที่จะพูดอีกเลย มันจะเจ้าไม่กิน เก็บ
มึงบ่มึงบ่กินเดี๋ยวแพง
กับหักเขาพูดดีแล้วนะ เที่ยงเขาพูดนั่นเลย ย้อนหลัง ย้อนหลังวันเกิดเจ๊เพิ่นว่าเอาให้ครู่ดาวนำยังอันนี้
กล่อง
มันติด
เขาปิดคล้องไว้อย่ามันหล่น บ่มีไผกินกับสิแต่งกินกับเคยเถาได้สาบาน
เออสิเอาเมื่อใส่ขยะ
อีร้อยไป กินแกงหน่อไม้ห่อนๆลูก
No
โอ้ยโน
No แล้ว
ไปอีละ
ค่ะ
กินแกงหน่อไม้
หลามเก็บนะได้จังบ่แล้ว
ร้อยบ่กินว่าร้อยแสบได้ แสบกับมืออื่น
เดี๋ยวป้าบอกนี่นะได้นี่นี่
แซ่บแล้วมันอิ่ม
นี่ป้าสิสอน
แสบกับมันอิ่ม ถ้ากินมื้ออื่นนะซะเด้อ
สมมติว่าทงนี่มันใหญ่แม่นบอก
พยายามสิบ่
มันบ่แซ่บมื้อ
ลาก็เอาหยัด
แสบ
อื่นน่ะ
ใส่นี่
ไปโรงเรียนก็กิน
นี่หยัดใส่นี่
นั่นบ่แซ่บมื้ออื่น
นี่มันจังบกระจายไปถึงที่ลูก สมมุติทงตัวนี้มันใหญ่
ปิดห้านพี่น้องเด้อเติบเลย
ลาเอาหยัดใส่นี่ หยัดโฮมกันมันจังบกระจายไปถึงที่ นี่ ลงมามันก็แตกก็คนละที่ ป้าว่าหยัดแต่ตรงเดียวหยัดแต่ตรงเดียวยังปัก
โอเค พี่น้องมาเท่านี้ก็ขอปิดคลิปกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อ
เด้นี่ นี่หยัดแต่ตรงเดียว
สบายดีพี่น้องรอชมคลิปนะ
นั่น มันก็บ่หกแหละ
บ๊ายบายพบพ้อกันพรุ่งนี้จ้า
สบายดี
สบายดี
บอสหายแล้ว
กลับบ้านแล้วนะ